โอ้ตายแล้วเพื่อนๆเห็นไหมคะ กิ้งกือในกระถาง เพียบเลย เห็นไหมคะเพื่อนๆไต่เต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวเล็กตัวน้อยเต็มเลยค่ะ ตัวอ่อน อยู่รอบๆกระถาง เพื่อนๆเห็นไหมเต็มเลย ตายแล้ว ฮกหลงกำลังแตกกอค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ แล้วกิ้งกือก็เพียบเลยค่ะเพื่อนๆเห็น นี่ค่ะ กิ้งกือเต็มเลย ไต่เต็มเลยค่ะ โอ้โหพากัน ออกมาเต็มเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เดี๋ยวแล้ววันนี้เดี๋ยวแม่ปางก็จะกำจัดเขานะคะ ให้เขาออกไปจากกระถางของเรานะคะ เต็มเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้จะพามากำจัด หนอนแมลงกิ้งกือนะคะ เพียบเลยค่ะ อยู่รอบๆกระถางต้นบอนสีของเรานะคะ เดี๋ยววันนี้แม่ปานจะพามา ไล่ หนอนแมลงกิ้งกือนะคะ ออกจากต้นกระถางของเราทำแบบไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสิ่งที่เราต้องใช้นะคะ ก็จะมีน้ำสิบลิตรนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ มนผงชูรสนะคะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะ ต่อมา ก็จะเป็นกาแฟนะคะ กาแฟสำเร็จค่ะ แล้วต่อมาก็จะเป็นนี่ค่ะ ตัวเอกเลยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะเพื่อนๆ ที่จะใส่วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นแม่ปานก็จะใส่นี่ก่อนนะคะ ตัวนี้ผงชูรสนี้ก็จะทำให้ เบ่งรากนะคะทำให้ทำให้ลำต้น แข็งแรงนะคะ ใบใหญ่ค่ะ ผงชูรสนะคะ แม่ปานก็จะใส่ ไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่หนึ่งช้อนโต๊ะเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ทำให้ใบใหญ่ใบสวยนะคะ ต่อมา ก็จะเป็นนี่นะคะ ไล่มดแมลงค่ะ แล้วก็ เร่งสีกัดสีได้ด้วยนะคะ แม่ปางก็จะใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ กาแฟนะคะ กาแฟนี้เราจะใช้กาแฟ อี ที อิน วัน ก็ได้นะคะ หรือว่ากาแฟ ผงสำเร็จเหมือนเหมือนของแม่ปานนี่ก็ได้ค่ะ เราใช้ได้นะคะ แม่ปานก็จะใช้ประมาณนี้นะคะ กันไล่มดแมลงต่างๆนะคะ กิ้งกือก็ได้ค่ะ แล้วก็ทำให้เร่งสีเร่งเร่งให้สีสวยสดใสได้ด้วยนะคะเพื่อนๆ แม่ปางก็จะมาใส่เลยค่ะ ใส่เลย ต่อมา ก็จะมาใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้ก็ทำให้ดินร่วนซุยนะคะ ตรึงไนโตรเจนลงสู่ดินนะคะ แม่ปางก็จะใส่ค่ะ ก็ ไล่มดแมลงได้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแม่ปางก็จะใส่ไปเลยค่ะ บำรุงพืชได้ด้วยค่ะ แม่ปานจะใส่ห้าช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ต่อมาก็จะใส่นี้นะคะ เร่งสีกัดสีนะคะ ทำให้สีสวยสดใสค่ะ ใส่ไปเลยหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่เลย ใส่เลยค่ะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ คนเลยค่ะ คนให้กาแฟละลายเข้ากันนะคะ แล้วเราจะฉีดพ่นทางใบหรือรดราดทางดินก็ได้นะคะ และแม่และแม่ปานวันนี้ก็จะมาฉีดพ่นทางใบด้วยค่ะ แล้วเราเอาป๊อกกี้มาใส่ฉีดพ่นเลยนะคะ ค่ะ แล้วแม่ปานก็จะใส่ป๊อกกี้นะคะ ใส่ป๊อกกี้ฉีดพ่นเลยค่ะ เช็ดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปฉีดพ่นเลยค่ะ ค่ะกิ้งกือกำลังไต่เลยนะคะเพื่อนๆเราฉีดพ่นเลยค่ะ พ่นรอบๆกระถางเลยนะคะ พ่นเลย เอาให้อยู่เลยนะคะเพื่อนๆเขาเข้ามาบุกในกระถางของเรานะคะกระถางต้นบอนสีของเราเลยค่ะ พ่นเลยรอบๆกระถางนี้ ไล่เขาออกไปเลยค่ะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะตัวขาวๆตัวอ่อนของเขานะคะเราก็ฉีดพ่นเลยค่ะ ไล่เขาไปเลยค่ะ พ่นเลยพ่นตามรอบๆกระถางเราด้วยนะคะ ฉีดพ่นทางใบเขาด้วยค่ะ ทำให้สีสวยด้วยนะคะ แตกกอด้วยค่ะ พ่นเลยค่ะ นี่ค่ะกำลังไต่เลยนะคะเพื่อนๆ พ่นเลย พ่นตามใบเขาด้วยค่ะ บำรุงใบด้วยนะคะเพื่อนๆ เจ้ากรุงไกเซอร์เหมือนกันค่ะพ่นเลย พ่นรอบๆเลยนะคะ กระถางนี้ยังไม่เห็นมีนะคะกิ้งกือค่ะ แต่เราป้องกันไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆ มาอีกแล้วเห็นไหมคะเพื่อนๆ พ่นเลย ตกลงไปในกระถางแล้ว พ่นเลย ค่ะแล้วเราก็ฉีดพ่น ตะละแม่กุสุมาด้วยนะคะเพื่อนๆพ่นเลยค่ะ ไล่มดไล่แมลงนะคะ บำรุงใบให้สีสวยสดใสด้วยค่ะ พ่นเลย ฉีดรอบๆเลยนะคะกันแมลงกิ้งกือค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆพอเราฉีดพ่นผ่านไปประมาณหนึ่งนาทีนะคะ นิ่งเลยค่ะ นิ่งสนิทเลยนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆกิ้งกือนะคะกิ้งกือตัวเล็กๆตัวใหญ่ก็มีค่ะเห็นไหมคะ นี่ค่ะตัวดำๆนะคะ พ่นเลยเอาให้อยู่นะคะเพื่อนๆดูไต่ ยั้วเยี้ยเลยค่ะ เขาได้กลิ่นกาแฟเขาก็จะไม่อยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ กับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ กลิ่นแรงมากเลยนะคะ ค่ะแล้วเราก็มาพ่นฮกหลง ตัวนี้นะคะฮกหลงค่ะ ฉีดพ่นเลยค่ะทำให้สีสวยสดใสนะคะ แตกกอเร็วค่ะ ไล่หนอนแมลงด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วเราก็มาลดลาดทางดินเลยนะคะ ลดเลยค่ะ กระถางละแก้วนะคะเพื่อนๆเจ้ากรุงไกเซอร์เหมือนกันค่ะ ลดเลย ฮกหลงเราก็ลดเลยค่ะ ลดเลย กระถางนี้ด้วยค่ะลดเลยกระถางละแก้วนะคะ ตะละแม่กุสุมาเราก็ลดเลยค่ะ ลดเลย สีสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ สูตรนี้เราใช้ได้ทุกอาทิตย์นะคะเพื่อนๆ ดูช้างเผือกใบบัวใบใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะสีสวยด้วยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เขาจะโดนแดดช่วงบ่ายค่ะเพื่อนๆ ช้างเผือกใบบัวค่ะ แล้วเราก็มาลดเลยค่ะ ลดกระถางละแก้วเลยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะแตกหลอดแตกใบออกมาเยอะเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ แตกกอเพียบเลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เขาก็เริ่มกัดสีสวยค่ะ เริ่มใบใหญ่แล้วนะคะเล็กอยู่ก็มีค่ะ เป็นรุ่นๆอยู่นะคะ รุ่นเล็กรุ่นโตรุ่นกลาง มีเพียบเลยค่ะ ค่ะฮกหลงของแม่ปานก็กำลังกัดสีนะคะเพื่อนๆ สวยมากเลยค่ะเพื่อนชมพูบานเย็นนะคะ ดูดีๆนะคะ สีชมพูนี้สวยมากเลยค่ะ สีแจ่มสดใสมากเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ แม่ปางก็จะมาลดเลยค่ะ กระถางเล็กก็ครึ่งแก้วค่ะลดเลย ไล่มดแมลงหนอนกิ้งกือด้วยนะคะ จัดสีให้สีสวยสดใสด้วยค่ะบำรุงใบนะคะเพื่อนๆ ค่ะคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะเพื่อนๆ ค่ะก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ผักบุ้ง Channel ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ